สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น PAN รุ่น Active Life 2 นะคะ ก็ เท่าที่เห็นนะมันจะมีทั้งหมด 5 สีนะคะว่าก็ไม่ชัวร์นะคะ แต่ว่าอันนี้คือว่าได้มารีวิว 1 สีนะคะ ซึ่งก็ ไซส์ที่ว่าได้มานะคะเป็น US 10 นะคะ นี่รุ่น Active Life 2 นะคะ สีจะแบบว่าปรี๊ดมากๆนะคะ เป็นสีม่วงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะคะ ก็จริงๆแล้วเขามีหลายสีมากๆเลยนะ ก็มีทั้งแบบชมพูแดงม่วงเขียวฟ้านะคะ แต่ว่าไซส์ว่าเนี่ยก็ตอนนี้เหมือนจะมีแค่สีม่วงนะคะ ก็เลยได้เป็นสีม่วงมานะจ๊ะ โอเค ก็ถือว่า work นะ เพราะว่าปกติว่าไม่เคยคิดว่าจะมีรองเท้าผ้าใบผู้หญิงที่แบบว่า มีไซส์ว่าด้วยนะ US 10 นะคะ ก็เวลาใส่เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันเบามากคือรองเท้ามันเบามากๆเลยนะคะ เป็นได้ทั้งเป็นรองเท้าวิ่ง ออกกำลังกายหรือว่าเป็นแบบใส่เที่ยวอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะบาง ซึ่งตรงเนี้ย เดี๋ยวทำ นี่นะคะ มันเป็นเหมือนมองถ้าจะสังเกตจะเห็นนิ้วเลยเห็นปะ คือมันเป็นอะไรที่แบบบางแล้วก็เบามากเวลาใส่มันก็จะระบายอากาศนะคะ ไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วก็ไม่เหม็นด้วยนะ ก็ดูแบบระบายอากาศดีนะคะ ตรงพื้นรองเท้าก็จะแบบเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างที่จะเบานะคะ คือใส่แล้วเบามากแบบสบายเท้ามากนุ่มมากเลยนะคะ นี่นะเวลาใส่ก็ สามารถที่จะใส่ลงไปได้เลยง่ายๆ ใส่ออกมาแล้วก็จะดูเท้าแบบว่าไม่ค่อยใหญ่มาก ปกติว่าเป็นคนเท้าใหญ่มากใส่แล้วก็จะดูแบบเหมือนใส่เรือแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าใส่แล้วดูโอเคนะ ดูแบบไม่ใหญ่เกิน เลิศอยู่ค่ะ นี่เบาสบายเฟอร์ เดินกัน